สวัสดีครับ พอไหวมาอยู่ที่ พระพุทธบาทบัวเงินเนาะครับเนาะมาพอดีมาฮอดแล้วก็เลยมาจุดธูป จุดเทียน ขอโชคขอลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากลูกกะเทวดาแม่ธรณีทั้งหลายที่เพิ่นปกปักรักษารอยพระพุทธบาทมานี่เนาะครับเนาะขอโชคขอลาภไปพอไหวก็เลยได้จุดธูป มงคลเอาไว้ดอกหนึ่งเนาะครับ แต่มีคนมาจุดไว้ล่ะครับแต่ว่าจุดไว้ย่ามไหนบ่ฮู้ครับพอไหวก็เลยว่า เจ้าของก็ลองจุดเชียงเจ้าของลองเมืองเนาะครับเนาะ จุดเชียงลองเมืองว่ามันจะเป็นตัวใดเดี๋ยวพอไหวสิพาไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกเนาะครับเนาะว่ามันสิขึ้นตัวใดครับ นี่เลยครับเด้อ อันนั้นเป็นอันเก่าหัน007แต่เพิ่นจุดไว้ก่อนนะครับเด้อแต่อันนี้พอไว้จุดไว้ที่หลังเพิ่งมาจุดเมื่อกี้ครับคุณจุดเมื่อกี้นี่ ขึ้นมาหันก็คือสิเป็นเลขเก่านะครับเนาะตัวแรก เอาเดี๋ยวพอไว้ที่ ผ้ายางเมืองรอบๆนะครับถ้าเป็นตัวใดแล้วเขาค่อยมาลุ้นกันนะครับเนาะว่ามันจะเป็นตัวใด ค่อยมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งครับ เขาก็ค่อยมาเสี่ยง เป็นเลขเก้าของเลขสองเนาะ คล้ายๆเลขเก้าคล้ายเลขสองเนี่ยเอาอย่าฝ่านั่นครับเนาะให้มันเห็นก่อนค่อยเว้าไป ตาบ่เห็นอย่าที่ฝ่าเว้าเนาะ เอาอันนี้คืออยู่ ในสถูปพระพุทธบาทบัวเงินนะครับเนาะ ก็มีคนมาอยู่ด้วยครับมีคนมาอยู่มีคนมากวดมาทำความสะอาดอยู่ รู้สึกว่า เพิ่นก็มาทำความสะอาดอยู่เรื่อยๆอยู่ครับ แต่มื้อนี้บ่มีดอกไม้ธูปเทียนครับ มีดอกไม้ธูปเทียน นะครับ แต่ว่ามีคนเอาเงินเอาหยัง มา ลงไปหลายอยู่ครับ เป็นเหรียญเป็นหยังเนาะ บ่มีดอกไม้ธูปเทียนคือสิบ่ทันได้ไก่มืองวดก่อนพอไหวมาจุดธูปอยู่นี่ได้991นะครับเด้อพอไหวก็ได้ลงให้เห็นอยู่นะครับเนาะ991ลงไปให้เห็นอยู่ ว่า ตัดเลน2ตัวเด้อ9119 9229พอไหวก็ได้บอกอยู่นะครับเด้อบอลบ่ได้บอกทุกคนอยู่ครับ บัดนี้ก็ มื้อนี้เฮาสิได้ตัวใด ที่รอยพระบาทบัวเงินขอโชคขอลาภไปแล้ว ขอโชคขอลาภไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ก็มา พิจารณาเมืองบัดนี้ทาเนาะครับทาว่าเขาสิได้ตัวใด แต่คิดว่า มี นี่เพิ่นมาเฮ็ด เพิ่นมาบวง มาเฮ็ดเพิ่นสิคือสิมีบวงสรวงอยู่ครับเบิ่งทรงนะเพราะว่ามีคนมาทำความสะอาดอยู่เรื่อยเนาะ มีคนมาทำความสะอาดอยู่เรื่อยอยู่ คือสิมีเพิ่นคนมาบวงสรวงอยู่ดอก แต่ว่าพอไหวมาบ่ถึงมือเพิ่นบวงสรวงครับเพราะว่าบ่ฮู้ครับว่าเพิ่นสิมาบวงสรวงยามใด คือคันแม่น ฮู้ก็คันแม่นนั่นก็สิ เอ้าให้เบิ่งตัวแรกครับเก้าอีหลีครับตัวแรกเก้าอีหลีเนาะครับ ตัวที่สองนี่ก็ โอ้สงสัยสิคือหกนะ <laughs> ตัวที่สองนี่คือหกนะ เอาลองลุ้นมึงตัวที่สองนำกันมึงดูครับมันสิเป็นตัวใด นะลุ้นไปเบิ่งเรื่อย มันเป็นตัวใดเฮาก็ค่อย พิจารณาเนาะครับเนาะ เก้าคักนะอันที่สองนี่หกคักบัดนี่ ชัดเจนปานนี้ <laughs> นี่เป็นตัวใดอันว่าเป็นหกเนาะ <laughs> เออ เดี๋ยวเขาเข้ามาเบิ่งตัวที่สามเนาะครับเนาะบัดเนาะว่าจะเป็นตัวใดกันเอา ซึ่งพอไหวมางวดก่อนพอไหวก็มาจุดธูปได้นะครับมาคนเดียวคือเก่าครับมาคนเดียวคือเก่า ปกติก็ ไปใช้กับไปแต่คนเดียวนะครับ พอไหวมาจุดธูปได้992ซึ่งมันก็มีธูปเก่าหักอยู่อันนึงนะครับเนาะยังเลข2อ่ะนะครับ พอไหวก็เลยว่าให้ตาเล่น2ตัวเด้อ9119 9229นะครับเนาะ แต่ว่า คนบ่ใครเข้ามาติดตามของพ่อไหวครับบ่ใครแชร์ครับบ่ใครแชร์ครับพ่อไหว ขอกดไลค์กดแชร์พ่อไหวนี่นะครับเด้อเขาบ่เบิ่งแล้วก็แชร์พ่อไหวไปไกลๆนะครับให้ไปได้หลายเนี่ย ให้ไกลๆฮอดเบื้องนอกพุ่นนะครับ <laughs> คนได้เบิ่งเนี่ยเพราะว่าพ่อไหวไปไสไปแต่บ่มีคนไปหลายมันบ่มีสมาธินะครับบ่แม่นหยังดอก คันมีสมาธิแล้วเฮาก็ สิได้ง่ายนะเลขครับเนาะ ได้ตัวเลขเพิ่นไปไสเพิ่นต้องมีสมาธิแต่มื้อวานพ่อไหวก็ไปอยู่พุ่นอยู่ครับอยู่วัดบุรพาเพิ่นก็มีบวงสรวงไงเนาะ ก็มีคนเข้ามาเบิ่งของพ่อไหวน้อยๆครับ คลิปเบิ่งในคลิปเจ้าของแล้วมีคนเข้ามาเบิ่ง5คน6คน บ่หลายดอกแต่ของผู้อื่นมันของผู้อื่นละคนก็ไปถ่ายทำอยู่หม้องเดียวกันแต่ว่าเบิ่งผิดกันครับ เบิ่งผิดกัน แต่ว่าพ่อไหวก็ขอกำลังใจให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อไหวนะครับนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อไหวเนี่ยเอาพ่อไหวสิ ถ้าไปรุ่นตัวเลขครับบัดรุ่นตัวเลข โอ้ยนี่มันก็มีรีโมท เปิดอันนี้บ่ ตัวที่สองนี่เป็นเลข6ครับเลข6แน่ชัดเลยครับ เลข6แน่ชัดเลย เอามารุ่นตัวที่3บัดนี้ครับว่าสิเป็นตัวใดเนาะ ตัวที่3ว่าสิเป็นตัวใด เอา สิรุ่นไปพร้อมๆกันหรือบ่ครับ เอาบาทนี้ตัวที่3ออกมาแล้วครับบาทนี้ โอ้ คือออก ลักษณะนี้เนาะครับเนาะ968 968ชัดเจนเลยครับ968ชัดเจนเลย เลข ออกมาค่ะ งามเนาะครับเนาะ968ตัวนี้งาม968งาม เลขเก่าเพิ่นธูปอันเก่าเพิ่นจุดไว้007นะครับเด้อแต่เพิ่นจุดไว้แต่ยามใดบ่ฮู้จักนะครับ พอไว้ก็เลยมาจุดใหม่ค่ะเพิ่นจุดไว้ตั้งงวดก่อนนี่เนาะ จากเพิ่นจุดไว้ตั้งงวดก่อนนี่ก็เลยเจ้าของก็เลยมาจุดเอาจุดใหม่ครับ เป็นเลขธูปมาอยู่ที่ รอยพระพุทธบาทนี่ ส่วนมากนี่ สิจุดได้เลขธูปนะครับเด้อ จุดได้เลขธูป เลขธูปนี่เข้าทุกงวดได้เข้าทุกงวดได้ครับเลขธูปอยู่รอยพระพุทธบาทบัวเงินครับ ที่ เพิ่นเอิ้นว่าอยู่บ้านดงมะกรูดเนาะครับเนาะ พอไว้ก็มา ทุกงวดนะครับมาทุกงวดมาจุดกับเขาทุกงวดเนาะครับเนาะ งวดนี้ มี9มี6มี8ครับ3ตัวเขาก็ตัดเหรียญ2ตัวเนาะครับเนาะ ตัดเหรียญ2ตัว9 6 6 9 9 8 8 9 6 8 8 6นะครับ เพราะว่าขั้นทำมัก3ตัวก็เรียน3ตัวนะครับเด้อตัดเหรียญ3ตัว6 8 8 6เพราะว่า6กับ9มันตัวเดียวกันเนาะครับมันเอาหัวขึ้นหัวลง เป็นลักษณะตัวเดียวกันตัดเหรียญ2ตัวกับ6 8 8 6 6 9 9 6นะครับเนาะ เอา นี่นะครับ มาจุดธูปได้กะ เลข พอไว้ว่า งามเลยครับเลขตัวนี้งามงามครับงามงาม งามงามอยู่ครับงามอยู่ มันมี8พร้อม บริษัทเขากะ เก้าคันว่าเป็น9 2ตัวกะตัดเป็น2882สั่นก็ได้ครับแต่คนที่มักเนาะครับเนาะเอาคันเขามาคันเบิ้งแล้วก็ถ้ามักแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้เลยนะครับเด้อคันบ่มักกับพานได้ครับบ่มีปัญหาอย่างนะครับพานได้ เบิ้งแล้วก็พานได้ครับคันบ่มักเนาะคันมักก็กดไลค์กดแชร์แชร์ไปหลายเลยครับแชร์พอไปหลายรถครับ ไว้คอยอดไลค์ยอดแชร์เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อที่รอยพระพุทธบาทบัวเงินนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ